นี่บ่
จาก
งึบงึบงับงับว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ช็อตเด็ดอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
ช็อตเด็ดอีกแล้ว
โอ้ย กลับมาอยู่ตีว่ามันสิบ่มา
บ่แม่นตัวนั้นใหญ่กว่านี้
บ่ อุ้ยตื่นเอาบ่มันบ่มีป่าเลยมึงหั่นน่ะ
อู้มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้อง
บ่แม่นว่ามันบ่มีป่าแม่ โอ้ยตื่นจนมันยกสะดุ้งทิ่ม
โซ่ก็ดู
อุ้ยช่วยได้บ่
ได้
หลุดมือ
หลุดมือซะ
อุ้ยเมียใคร ดีครับ คลิปนี้ก็ไม่ยกสะดุ้งอีกแล้วครับผม ยกย้วนทางอัน ลงมาสันตะปูเนาะทางไปซี่เถา เคิงซี่เถาสะดุ้งเอามากกับ2 เส้นเคิงพี่น้อง2 เส้นเคิงก็พาสะดุ้ง8 ศอก แต่ว่าเป็นแต่ถืออยู่ได้เที่ยวนี้ แต่ว่ายันท้ายบ่โดนอยู่ด้วยพี่น้อง พากันมากครับ ไปลุ้นกันเลยครับเดี๋ยวผมขอใส่อันนี้นะครับ ใส่ด่างก็ ไปลุ้นกันเลยครับ ปากกุ้ง ขาวหน้าอุ้ยกุ้งคือตัวใหญ่แต่ปีนี้ไหม บ่ได้กดสะดุ้งสะดุ้งไหลแล้วปะนี่ สะดุ้งไหลแล้วเห็นบ่ไหลไปพุ่นแล้ว ปลาปลากุ้งตัวใหญ่ๆ ต้องเวียงไปทางผีของไหลพี่
นี่ตัวหนึ่ง
นอนมากป่านนี้ นี่มันต้องซี่ นะฮะแต่ปนักไหลอยู่นะ เสียงเครื่องปั๊มน้ำ นั่นยังหยอกกันยังไงนี่ นกกระจิบนกกระจาบ หาจุดพอดีให้ได้อยู่
เครื่องสูบน้ำทำงานแล้ว ตัวหนึ่ง สองตัว ปลาหยัง
ปลากุ้งก็ขาวนะ
ปลากุ่มกับขาวหน้าครับ
เดี๋ยวปลาตะเพียนก็มา
น้ำไหลแห้งเลย
เทิงๆคือจังบ่ไหลนี่มันไหลข้างล่าง
มันแกบบ่น่ะ
เนี่ย
ข้างนั้นคือ มันแกบมันคือขาสั่น
จ้ะ เฉียงๆข้างนี้เนาะ
ต้องเปลี่ยนหันมาทางนี้นะ
มันลงพุ่นได้หรือเปล่า
บ่ทันได้
ต้องลงกว่านี้อีกบ่
แม่น ดึกบ่พี่น้อง
คือบ่ดึกบ่ดัก
มันมาที่แรกคือเป็น แต่คือแท้ อืม อืม
ปลา ป้อนมาแล้วบ่
อืม
เอาบ่ล่ะ
เปลี่ยนขาทางใหม่มันบ่แก่
ใส่เปลี่ยนทั้งเลยเลย ก็ถึงแล้วเด้ไม่มีคนหาปลาเลยมื้อนี้
อืม เป็นมิดๆมัน เห็นแล้วโอ้สามตัวสามตัว
แป้ง ข้าวหน้ากุ้ง
อืม อืม
ว้าย
อ่อนดีดีดอก พูน จูบจ้าบจูบจ้าบอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่พี่น้อง
สะดุ้งคือว่าเขา
<laughs>
กับปะเทียนใหญ่กับมา
เนี่ย
อยากเห็นตารางอุ่นๆนี่ยังนี่
ปลาเสือ
ไปใส่ระบุนี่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 
อืม
นี่
ปลาเสือ
เข้าไปเอามันบ่
เอามันเหี่ย
ให้มันไปใส่ล่ะ
ตัวนี้หน่อยนี่
ไปใส่ล่ะ
ยกยก
ไม่เห็นมันล่ะ เข้าละมั้งนี่
มันบ่ทันดอกอยู่ผิวน้ำ
เพียงที่บ่ทัน
โอ้ หลุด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 แล้วหลุดแล้ว
กลุ่มน้อย
ฝนทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย อีกโดนเท่าใดบุ
พูดไปพุ่นละ
ไม่มีไข้หรอบ่โทรหาไม่มีไป อึบ มีบ่พี่น้อง ติงติงติงอยู่เด้อ ติงได้สองตัวครับ โว้สิรุดแล้วตัวนั้น
เอาบ่ดูนั่น ได้บ่บูยังวะ
ปลาขาวใหญ่มาเข้าเลย
บ่เคยได้จักเที่ยเด้อเลย
โอ้ยอันนี้มันได้ล่ะ ไผสิบอกได้ อ้อ เขานาเขานา
เขานะ
ตัวงามๆเลยครับ
เมื่อคืนเนี่ยปลาขาวหน้าไปปิ้งแก้ท่าแก้ไข่ทื่นหมดเลย
<laughs>
บ่เหลือขาวหน้าจักตัวผู้นึงสิกินขาวหน้า มีนี่สังหารโหด
เรือมาแล้วพี่น้อง <laughs> แต่เรือมาเนี่ยก็
เอา
อิหยัง
ปลาไล่กันมา
ไล่ก็สิเป็นหยังบ่ลงมาฮอดเรา
ลง ถ้าเบิ่งนี่บ่ต่ำกว่า5ตัว
นั่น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 โอ้
นั่นเห็นบ่ยังสิบ่เชื่ออยู่ที่มาโอ้ย
โอ้พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซ้ำ
มันนี่พอได้ผู้หนึงก็บ่ได้ ชะล่าใจ นี่หยังคือเสียงเครื่องอยู่ไม่แห้ง โอเค นั่น
เอ้ย สองตัวครับ
เอาไปให้บักดำตี ว่าสิเซ็ตโตให้ก็บ่อยู่
เลยแล้วเสร็จเห็นแล้ว โอ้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 
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
โอ้เขาหน้า
เกือบบ่ได้
ไปสองตัวอยู่ครับ เนี่ย
ก็เลือดี
อ๋อ ว่ามันมีคนอย่างขี่เหือมา นี่ป่ะพี่น้องรุ่น
บ่โดดบ่ดัง
เรือผ่านมามันก็ดีในอุ้มแล้วแบบ ปลาท่านเนี่ยเศร้าตื่น
ตื่นเรื่อง
มาแล้วมาแล้ว สองตัวครับสองตัว ปลาเล่นไฟกำลังแล่น
เวลาไปเล่นไฟแล้วนี่ หาหกเที่ยข้างหลัง
น้ำอาจจะบกกว่านี้เนาะอยากไปยกสะพานใหม่ น้ำบกบก ยังถือ
แม่นหยังล่ะ ว่ามันงู
บ่ไป ยกโลด
นกกับเขาสะดุ้งคนตัว
ปลาตื่นซื่อ นั่นมาแล้ว ปลาเล่นไฟ อาจสิแม่ใหญ่ๆเนาะ เขาคืออยู่ซี่เท่าไหม บาท3บาท4โอ้ แต่มันคือหยังนี่พี่น้อง แต่ว่าปีนี้ <laughs> ไปยกบ่ได้ น้ำหลาย
เอาน้ำคือแห้งแท้จังไดนี่
ยกได้บ่ซั่นนะ
น้ำคือแห้งแท้ยังวะ
ก็ปกติบ่
น้ำมาแต่ไส
เขาปล่อยน้ำเอง ท่าทรงคืออยู่เด้
แหมน้ำมันแห้งกว่าเก่าแหม อุ้ยแหกมา
โอ้ โอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้อง
โอ้ยตกใจเบิดนี่หยังเดี๋ยวนี้โอ้ย
โอ้ยปลาตะเพียนใหญ่
โอ้ย
บ่ได้เลย
ผู้หนึ่งกำลังเบิ่งน้ำอยู่แหมห้วยหาเอ้ย โอ้ยตายตายตาย
โอ้ยบ่ได้เลย
ตัวบักใหญ่นึงแหม ยังจมหานางอยู่โอ้ยตายแล้วพระเจ้าช่วย โอ้ยจะเสียดายแท้
<laughs> บ่ได้ซ้ำ
โอ้ยตื่น ข้าจะเหลียวเบิ่งน้ำอยู่คันยกเร็วๆได้อยู่ดิหั่น ข้าเหลียวเบิ่งว่าน้ำมันคือแห้งแท้เลยนะ ปุ่นโดดเข้าป่าไปพุ่นพุ่น ตัวใหญ่เติบอยู่หั่น
ข้าสิบ่ได้กิน
จมหาอยู่ประมาณ โอ้ย สร้าง
เดี๋ยวตัวใหม่ก็มา
คันบ่ได้พะวงน้ำนี่ยกทันแล้ว ว่าน้ำมันคือแห้งแต่ซ่อมเบิ่งน้ำคือแห้ง ว้ายมาใหม่มาใหม่ สิทื่นให้
แต่เราก็บ่ได้ขี่ไปเบิ่งอันนั้นเนาะ
อยู่ไส
เข้มแหมบ่ได้ขี่ไปเบิ่งเลย
เข้มไส ยี่เฒ่า ป้าตัวบักใหญ่ ปื๊ดเป็นหยังงั้น ตะเพียนเด้นั่น
อืม
เข้าไป
อืม
ปลาห่วมแลน
บ่เห็นบ่เห็น
ปลากำลังแล่น
เสียดายเนาะปลาตะเพียนใหญ่ <laughs> พี่น้อง
อิหยังล่ะอิหยังล่ะเอาอีกแล้วนั่นเห็นบ่มาแล้วมาแล้วบอกแล้วบอ่กแล้ว
นั่นนั่นนั่น นั น นั่น
บ่รอดดอกมึงบัดนี้มาดูๆเขา
มันสิได้มันสิได้
มาดูๆเขา แต่มาหน่อยกว่าเก่าวะ
<laughs> บ่ต่อตัวนั้น
ส่งลูกมาให้เลย
ตัวนั้นตัวบักใหญ่ดีพี่น้อง โดดจนตื่นเนาะ
คันบ่ได้พะวงหยังมันก็เอาได้อยู่ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิบ่หลุดมือซะบ่
โอ้ คักแท้
มาอีกมาอีก
นี่บ่
อ้าวบาทห้าอรหันต์ เอาแม่เอาอยู่บ่
เอา เอาไว้ถ้ายก
ก็ยกสะดุ้งเอาแล้ว ได้อยู่บ่มันคู่น้อยๆอย่างเดียว
ได้
บ่มันคู่น้อยๆมันใส่ได้บ่
นั่นก็คู่น้อยคือกัน เกือบพี่น้อง <laughs> เสียวมาไว้
โอ้ยนกออกจากห้าง
เสียวมาไว้ถ้าค่ำ
นกอันเพิ่งออกจากห้าง
ยก
บินขั้นได้อยู่
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่ลงนี่
บ่ได้เป็นอาหารปลาบ่
นี่ลงก่อนนี่นะ
เอาแม่ มาแล้วนะ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้จะได้โตนไปบินมาเพราะปีกแม่นผู้ใดไปพังห้างนาง
เกือบได้ปลานำบ่ ปลาบ่มี
เนี่ยแต่บาทห้าอรหันต์
พี่น้อง เอาหวัดดีพี่น้องไว้แหน่ บ่แม่นหวัดดีว่าซั่นลาพี่น้องครับ มันค่ำล่ะ
อยู่บัดนี้ พอแล้วบ่ ครับพี่น้อง <laughs> กะหมานอยู่เด้บางหัน <laughs> ที่จริงตัวใหญ่ออกส่งลูกมาแทนได้ปลาตะเพียนให้เบิ่งอยู่เนาะว่ามันสิบ่มีช็อตเด็ด ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับถ้ารุ่นมาถ่ายไปน้องกันเนาะให้เทียบปลาตะเพียนใหญ่มาเขาอีกครับ ขอบคุณหลายครับบ๊ายบาย
นี่บ่
จาก
งึบงึบงับงับว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ช็อตเด็ดอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
ช็อตเด็ดอีกแล้ว
โอ้ย กลับมาอยู่ตีว่ามันสิบ่มา
บ่แม่นตัวนั้นใหญ่กว่านี้
บ่ อุ้ยตื่นเอาว่ามันบ่มีป่าเลยมั้งหั่นน่ะ
อู้มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้อง
บ่แม่นว่ามันบ่มีป่าแม่ โอ้ยตื่นเดี๋ยวมันยกสะดุ้งถิ่ม
โซ่ก็ดู
อุ้ยช่วยได้บ่
ได้
หลุดมือ
หลุดมือซะ
อุ้ยเมียใคร
เอาพอสำเนียงแล้วพี่น้องหมานอยู่ครับมื้อนี้
อุ้ยได้สองตัว เออเฮียตัวหนึ่งได้สองโอเค
ไปละครับสวัสดีครับ